สวัสดีครับ ผมเดียวจากฟิล์ม Camera Addict นะครับ วันนี้นะก็จะมาให้ดูวิธีการใช้งานเจ้า Pentax นะครับ Espio หนึ่งหนึ่งห้า เอ็ม นะฮะผมต้องบอกเลยว่าตัวนี้นี่เป็นตัวหนึ่งนะที่เลนส์ดีมากๆเลยนะในตระกูล Espio หนึ่งหนึ่งห้า เนี่ยตัวนี้ถึงเป็นตัวหนึ่งที่เลนส์ก็โอเคมากๆ แล้วก็ใช้งานง่าย แล้วก็ตัวเนี้ยสภาพสวยๆเลยนะครับผมตัวเล็กน่ารักพกพาง่ายนะครับ เลนส์มาด้วยระยะ สามสิบแปด มิล ซูมได้ หนึ่งหนึ่งห้า มิลนะครับผมโอเคฐานใช้เวลาตัวนี้เวลาแกะฐานก็เปิดนี้ขึ้นมาก่อนเลยนะครับผม นี่นะครับผมฐานที่ใช้คือ ซี อาร์ สอง หนึ่ง ก้อนนะนะครับผม ใส่เข้าไปนะครับผมวิธีการจะใส่ฟิล์มอันดับแรกแล้วก็ฟิล์มที่ใช้ก็เป็นฟิล์มหนึ่งร้อยสามสิบห้าทั่วไปเลยนะครับวิธีการใช้งานก็ นะครับ เปิดฝาหลังออกมาอย่างนี้นะครับผมนี่ออกมาอย่างนี้นะครับผมเออแล้วก็ใส่เข้าไปเลยอย่างนี้นะครับผม ใส่ไปนะครับผมปึ๊บแล้วก็ขึ้นฟิล์มอย่างนี้นะครับผมโอเค อย่างนี้นะครับผมปึ๊บแล้วก็ปิดฝาหลัง นะครับผม นี่จะคือเลขหนึ่งแบบนี้นะครับผมวิธีใช้งานต่อไปก็กดตรงนี้ on off ตรงนี้ on ปึ๊บ กล้องเปิดมาเลนเลือนใสนะครับผมนะครับโอเคคราวนี้วิธีใช้งานก็แตะครึ่งหนึ่งเพื่อโฟกัสนะครับผมนี่ เห็นไหมครับถ้าไฟเขียวๆเนี่ยถ้าเกิด นะครับแตะแตะครึ่งเพื่อโฟกัสนะครับผม เห็นไหมพอเวลาโฟกัสใกล้ไปอย่างเงี้ยนะครับ ใกล้ไปอย่างเงี้ยนะครับมันจะขึ้นเขียวกับพริบแสดงว่าโฟกัสไม่ได้เพราะมันโฟกัสใกล้ไปให้เราแตะโฟกัสแบบตรงที่มันไกลกว่านี้ประมาณอย่างน้อยๆประมาณ ศูนย์จุดหกห้า เมตรประมาณนี้เนาะกดถ่ายนะครับผมนี่ให้ดูได้ กดถ่าย เห็นไหมครับแฟลชติดนะคราวนี้มาดูว่ามีโหมดไหนบ้างนะครับโหมดแรกคือเป็นโหมดนี้ครับผม เอ่อ เปิดแฟลชตลอดเวลานะโหมดต่อไปเป็นโหมดปิดแฟลชนะครับผม ให้ดู เห็นไหมครับม่านเมินเปิดปกตินะครับผมซูมเข้าซูมออกอย่างนี้นะ ซูมออก ซูมเข้านะครับผม นะครับผมโอเคนะฮะ นี่มีโหมดนะครับอันนี้เปิดโหมดโหมดเปิดแฟลชตอนกลางคืนนะครับผม โหมด Shutter B นะครับผมก็คือเอาไว้จะถ่ายไฟลากนะต้องใช้ขาตั้งกล้องนะครับผม นะครับนี่คือโหมด Shutter B แบบใช้แฟลชนะครับผมประมาณนี้เนาะโหมดนี้คือเป็นโหมดเอ่อเอาไว้ถ่ายคนนะลูกตานะครับเวลาถ่ายแฟลชแฟลชมันจะ slow นิดนึง นะครับมันจะ slow นิดนึงเหมาะกับเอาไว้ถ่ายคนตอนกลางคืนนะลูกตาจะไม่แดงนะครับผม แล้วก็โหมดต่อไปเป็นโหมดตั้งเวลาถ่ายนะครับกดถ่ายตึ๊ก นะ กดตั้งเวลาถ่ายเห็นไหมครับมันจะขึ้นไฟนี้มานะครับแล้วก็ไฟเนี้ยจะประมาณสิบวินาทีนะครับจะกระพริบเดี๋ยวสักพักจะกระพริบนะ เห็นไหมครับ นะครับ นะครับผมโอเคแล้วก็ อันนี้ก็จะมีโหมด เอ่อใช้รีโมทนะแล้วก็มีโหมดถ่ายที่วิวนะครับผมถ่ายวิวเวลาเราถ่ายวิวเนี่ยให้เรากดโหมดนี้ถ่ายมันจะ เอ่อโฟกัสได้คมมากๆเลยเพราะว่ามันจะเป็นโหมดที่ทำให้กล้องเนี่ยเลือกโฟกัสที่ Infinity นะครับผมโอเคนะครับผมประมาณนี้เนาะ ใช้งานเสร็จก็กดปิดนะครับผม นะครับผม อ่าโอเคแล้วก็ถ้าเกิดเราจะกอฟิล์มกลับใช่ไหมครับให้เรากดปุ่มนี้ออกเดี๋ยวผมหยิบหยิบ แป๊บนึงนะ นี่ครับอ่ะนะครับสมมติเราจะกรอฟิล์มออกนะครับให้เราทำอีกนะครับผม กดตรงนี้นะครับผมนี่กดไป เห็นไหมครับ กล้องมันจะพับเลนเก็บมันจะกอกลับนะครับผม นะจริงๆกล้องตัวนี้เมื่อถ่ายหมดม้วนมันจะกอกลับให้อัตโนมัตินะแต่ในกรณีที่ผมจะเป็นการทดสอบไปดูเฉยๆนะครับแต่จริงๆผมแนะนำว่าเมื่อเราถ่ายเนี่ยพอจะหมดเหลือประมาณรูปสุดท้ายเนี่ยให้เรากดกอกลับนะเพื่อเป็นการถนอมแกนฟิล์มนะครับแล้วเราก็เปิดด้านหลังได้เลยนะครับ เอาเอาฟิล์มเนี่ยออกไปส่งล้างได้เลยนะครับเนี่ยแค่นี้เองนะครับง่ายๆเลยนะครับผม โอเคยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ